สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาก็พามาชม ต้นคล้าอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือต้นคล้าอะไรเหรอคุณตาวิถีไทย นี่คือคล้าม้าลาย เห็นไหม ลายของเขานี่สวย สวยงาม สวยงาม คล้าม้าลายจัดเป็นต้นคล้าที่มีความสวย และก็เป็นไม้มงคลด้วยนะ หลายคนคุณตาวิถีไทย อยากได้เอามาปลูกจังเลยครับ คล้าม้าลายตัวนี้แพงไหมเพิ่นว่า บ่แพงท่านผู้ชมเอ้ย โตนึงก็สิอยู่ประมาณสัก 30 40 นี่ละช่วงนี้นะ แต่ถ้าช่วงที่มันกำลังบูมๆ นี่โยบัก 300-400 พู้นใดนะ ต้นนี่ขนาดนี้ 300 แต่ช่วงนี้ต้นไม้มันเริ่มจะดรอปลงมาแล้ว ราคาจาก 300 ก็สิเป็น 30 บาท 500 ก็จะเป็น 50 บาท ประมาณนี้นะ <laughs> แม่นอีหลีบ่คุณตาวิถีไทย โย มันแม่นได้ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วยังเป็นไม้ประดับสวยงาม หลายคนเอาปลูกไว้เป็นไม้ประดับนะ คล้าม้าลาย ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศด้วยไหมคุณตาวิถีไทย ใช่นะ เป็นไม้ฟอกอากาศด้วย หลายๆ คนเอาไปปลูกไว้เพื่อให้บรรยากาศนั้นมันสดชื่น เพราะเขาคายออกซิเจนออกทางใบนะ นี่เห็นบ่นี่ คายออกซิเจนออกทางใบ ปลูกไว้หลายๆ มันหักมีบรรยากาศสดชื่นนะ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมคุณตาวิถีไทย ได้นะ ต้นคล้าม้าลายนี้นอกจากจะเป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้แล้ว ยังไปเป็นของฝากของที่ระลึกด้วย หลายคนไปงานวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์เพื่อน เอาต้นคล้าม้าลายอันนี้ไปฝากไปต้อนนะ โอ้ ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นคล้าม้าลายมาฝากยาย มันสวยจริงๆ เพิ่นว่า คุณยายยูทูบเบอร์ก็ดีนะ <laughs> เพื่อที่สิได้เอามารีวิวลง YouTube คุณยายยูทูบเบอร์ เอาละ สำหรับไผที่ยังบ่มีนะ เห็นว่ามันสวยก็ไปหามาปลูกจักหนึ่งกระถาง คล้าม้าลาย ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากของที่ระลึกครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมกะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาวิถีไทย กับพามาชม ต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยนะ สีเขียวสด นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือพลูฉลุเห็นอยู่บ่นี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 ่มันสิสอดไปสอดมาสอดมาสอดไป อยู่ตามใบนั่นขึ้นใบนี้นะ เห็นบ่ฮูแบบนี้มันสิสอดใบมันสิสอดเข้า เราก็ต้องมาดูแลเขานี่ เห็นบ่สอดเข้าเกี้ยวเข้า ไอ้ที่ใบเป็นรูๆนี่ บ่แม่นใบเขาขาดนะ แต่ว่ามันเป็นรูแบบนี้นะ เป็นใบมีรูแบบนี้มันเป็นศิลปะของธรรมชาติ เห็นไหมเนี่ย ศิลปะของธรรมชาติ เขาบอกว่าต้นพลูฉลุนี่ ยิ่งใบยิ่งจะขาดยิ่งมีราคาแพงเห็นไหม มันเป็นใบแปลกๆเป็นใบแปลกๆยิ่งจะขาดยิ่งจะแพงคนว่า จะขาดจะวิ่นแต่บ่แม่นว่าวิ่นได้นี่อาจจะมีขาด อาจจะโดยแบบต้องลมต้องอย่างเนาะเห็นบ่ตัวนี้ ใบกว้างๆแบบนี้ คุณตาวิถีไทยนอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว พลูฉลุอันนี้ยังเป็นต้นไม้ประดับสวยงามด้วยเห็นบ่นี่ตัวนี้เกือบขาดได้นี่เห็นบ่ เกือบขาดนะ นอกจากนั้นแล้วยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศ คุณครูบางท่าน เอาต้นพลูฉลุอันนี้เข้าไปไว้ในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน นะให้นักเรียนได้เรียนได้รู้ได้ศึกษา วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสี ต้นพลูฉลุนะสวยเห็นไหมนี่ ในระดับมหาลัยพวกเธอไปสืบค้นดูสิ ต้นพลูฉลุนี่แท้จริงแล้วเป็นต้นไม้พื้นถิ่น ของประเทศไหนกันแน่เป็นว่า <laughs> เอามา present ดูผู้มันสอดขึ้นมาโอ้ตัวนั้นเป็นห่อเงินห่อทองสอดขึ้นมา <laughs> บ่แม่นต้นของมันนะ ผมจะไปงานวันเกิด Happy Birthday เพื่อนขึ้นบ้านใหม่นี่ <coughs> เอาต้นพลูฉลุนี้ไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมคุณตาวิถีไทยได้นะ เป็นของฝากของต้อนดีนักแลแหละพลูฉลุนี่สวยงามนะเอาแม่นไผที่ยังบ่มีก็ไปหามาปลูกจักกระถางนึงแพงอยู่บ่ล่ะคุณตาวิถีไทยพลูฉลุใบ ลูกกว้างๆแบบนี้ จริงๆมันสิมีชนิดใบใหญ่ๆนะใบบักใหญ่นะ ตัวนั้นน่าจะแพงกว่าตัวนี้อีกอันนี้ขนาดย่อมๆนี่ เอาไปหามาปลูก เพราะเป็นต้นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศไม้ประดับสวยงามไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้เป็นของฝากของที่ระลึกครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีก ชนิดหนึ่ง ซิงโกเนียม หรือ ต้นเงินไหลมาเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เปิดบางนู้นนี่เงินไหลมาคุณตาวิถีไทย นี่ มีแก้วสารพัดนึกมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ต้นเงินไหลมานี้จัดเป็นต้นไม้มงคลที่หลายๆคนสืบค้นหาเมื่อครั้งก่อนเนาะตัวนี้นี่ ยอดหนึ่งนี่250นะที่เป็นด่างนี่นะ คุณตาวิถีไทยนี่สิว่าคนแบบ เป็นคนที่ชอบต้นไม้สุดๆก็ว่าได้คุณตาวิถีไทยซื้อมาแรกๆนี่นะแรกๆที่เป็นยอดแรก ต้นแรกที่เอาเข้ามาปลูกนี่ มันมีอยู่สองกิ่ง สองกิ่งกระโบแม่นยังเต็มแบบนี้ซ้ำนะเป็นแบบฮาฟครึ่งแล้วก็มีด่าง มีสองใบ ไปต่ออยู่ร้านขายต้นไม้เท่าแก่เท่าไหร่นี่เพิ่นว่า500เพิ่นว่า ยอดละ250ปา ทิโทมันคือพิลึกแท้คืออยู่ในใจดอกว่าบ่ได้ท่วงเจ้าของร้านเพิ่นดอกเพราะว่าราคานั้นน่ะมันอยู่ในช่วงนั้นน่ะมันสิราคาประมาณนั้น ต้นเงินไหลมานี่ยอดหนึ่งนี่250สองยอดก็คือ500บาทคุณตาวิถีไทยเอ้านะเห็นใดๆก็หมักแล้ว ก็เลยซื้อมาแล้วก็เอามาขยายพันธุ์บัดนี้เต็มบัดนี้พอเอามาเต็มแล้วบัดนี้ราคาตกลงพี่น้องเอ้ย พอมันตกปุ๊บลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ต้นนึงนี่ โยเอาไปขาย50บาทยอดหนึ่ง30บาทก็บ่มีไผอยากซื้อ บางเทื่อเด็ดเอาให้ซื้อก็บ่อยากมีไผเอาบางเทื่อ <laughs> แม่นอีหลีบอกคุณตาวิถีไทยแม่นอีหลีเพิ่นว่า เงินไหลมานี่เอาไปขายช่วงนี่บ่อยากมีไผอยากแดมเบิ่งนะเบิ่งอยู่แต่ว่าบ่ซื้อนะ <laughs> ราคามันตกลงเดี๋ยวเอาไว้ให้มันราคาสูงๆขึ้นซะก่อน จังค่อย เอามาขายเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าต้นไม้นี่ยังไงเราก็ปลูกไว้ แล้วก็ถ้าหากว่ามันราคาดีแล้วก็ค่อยเอามาขายนี่เห็นไหมมีแต่ใบสวยๆเด้คุณตาวิถีไทย อ้าวเป็นไผ่ที่ยังบ่มีก็ไปหามาปลูกเพราะว่าเงินไหลมานี้นอกจากจะเป็นไม้มงคลไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้แล้ว ยังเป็นของฝากของที่ระลึกได้ดีนักแลนะนี่เห็นไหมนี่ ไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้สวยครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง คุณตาวิถีไทยนี่คืออะไรหรือ นี่คือฤาษีผสม นี่พันธุ์นี้นี่ฤาษีผสมนี่มันจะมี สีเขียวอ่อนอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็มีลาย คล้ายๆลายกนกไทยที่อยู่รอบๆนะรอบๆด้านข้างเห็นไหมมันสิแตกต่างจากใบของตัวอื่นอันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงกันเนาะพอมีใบ เป็นสีน้ำตาลอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีขอบเป็นสีเขียวอ่อนอันนี้ขอบสีเขียว อ่อนริมริมนิดๆแต่ตรงกลางจะเป็นสีเขียวนะสีเขียว แล้วด้านขอบนี่ก็จะเป็นสีน้ำตาลตัดกัน คล้ายๆรูปอะไรสักอย่างเนาะ รูปใบพัดใบวีอะไรสักอย่าง ซึ่งมันมีความสวยงามอยู่นะเป็นลายที่มีความสวยงามอีกชนิดหนึ่ง หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทยต้นฤาษีผสมนี่มีหลากหลายสายพันธุ์แล้วแต่ว่าเราจะเอาต้นไหนมาปลูกเพราะมันมีความสวยมันว่า นี่ ปลูกไว้ ที่บ้านผมก็มีเกือบ10 ชนิดมันว่าดีมากดีมากนะต้นฤาษีผสมนี่ เราปลูกไว้อย่างละนิดละหน่อยอย่างละต้นสองต้นนะมันสีงามต้นฤาษีผสม เวลาเขาบอกว่าปลูกต้นฤาษีผสมนี่ต้องปลูกในแดด เวลามันถูกแดดนี่มันสิแจ่มจรัสเจิดจ้าเปล่งประกายแสงสีสันขึ้นมานะงามเห็นไหม ยิ่งปลูกในแดดเท่าไหร่ยิ่งสวยยิ่งงาม เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหมคุณตาวิถีไทยต้นฤาษีผสมนี่ได้นะเอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกก็ได้ เพราะว่าบางคนนี่ ต้นฤาษีผสมนี่มันมีความงามเนาะเอาไปฝากโดยเฉพาะคุณยายยูทูบเบอร์นี่ชอบนะคุณยายยูทูบเบอร์นี่ชอบมากต้นฤาษีผสมหรือว่าต้นไม้อะไรนี่เพิ่นบ่ได้ติคะนิง ขอจะเอามาเป็นของฝากของต้อนเพิ่น ขอบน้ำใจจริงๆที่เอาต้นฤาษีผสมสวยๆมาฝากยายเพิ่นว่า <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์ <laughs> มักขนาดได้เรา ยายก็จะเอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลยมันสวยมากลายนี้ยายเพิ่งเคยเห็นเพิ่นมา เอาละสำหรับ คนที่ยังบ่มีเนาะไปหามาปลูกสะสมไว้ปลูกเล่นๆนะปลูกเล่นๆยามว่างๆงานเขาก็มานั่งมาปลูกต้นไม้เป็นงานอดิเรกสวยๆเพ้อๆ มีคนมาถามซื้อก็ขายนะเป็นรายได้อีกต่างหากเห็นไหมนะมันมีคุณค่าทางจิตใจ เขาบอกว่าคนที่ปลูกต้นไม้นี่ จะเป็นคนที่มีอารมณ์เย็นนะ อันนี้จักแม่นบ่แม่นนะ จักแม่นบ่แม่น เพราะว่าหยัง ถ้าคนอารมณ์ร้อนๆ มาเนี่ย มาปลูกต้นไม้เนี่ย มันสิเฮ็ดให้กกมงกกไม้นี่ บ่ มันสิช้ำ เพิ่นว่ามันสิช้ำ มือบ่เย็น เพิ่นว่า <laughs> เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ท่านผู้ชมไปหามาปลูกจักหนึ่งกระถางครับ